ช่วงทันโรควันนี้ตอนการป้องกันโรคกระเพาะอาหาร
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทันโรควันนี้ คุณหลังเรนมีรายงานสดความคืบหน้าของนักศึกษาหญิงที่ป่วยเป็นโรคกระเพาะอาหาร เราไปติดตามรายงานจากคุณหลังเรนเลยค่ะ
โอ้โห สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่หน้าตาแจ่มใส แล้วตอนนี้อาการเป็นไงมั่งครับเนี่ย
ก็ตั้งแต่ไปพบแพทย์มานะคะก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการกินแล้วก็ทานยาตามที่แพทย์สั่งนะคะตอนนี้ก็เลยอาการดีขึ้นเยอะแล้วล่ะค่ะ
วิธีการป้องกันโรคกระเพาะอาหารที่ดีที่สุดการหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงหรือสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคกระเพาะอาหารได้แก่หลีกเลี่ยงรับประทานอาหารรสจัด ชากาแฟของหมักดอง รับประทานอาหารให้ตรงเวลาหลีกเลี่ยงการดื่มสุราสูบบุหรี่ หลีกเลี่ยงการรับประทานยาที่มีผลระคายเคืองกระเพาะอาหารที่พบบ่อยคือยาปวดกระดูก ยาแก้ปวดข้อ พยายามคลายความตึงเครียดนะครับออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอรับประทานยาตามแพทย์สั่งถ้ามีอาการปวดท้องควรพบแพทย์เพื่อได้รับการตรวจวินิจฉัยที่ถูกต้องนะครับเพราะบางรายอาการปวดท้องอาจจะไม่ใช่อาการของโรคกระเพาะอาหารก็ได้เช่นอาจจะปวดท้องจากนิ่วในถุงน้ำดีหรือปวดท้องจากสาเหตุอื่นก็ได้การซื้อยารับประทานเองเนี่ยอาจจะมีข้อเสียนะครับเพราะอาจจะทำให้โรคนั้นเป็นเรื้อรังถ้ามีอาการปกติควรไปพบแพทย์ตั้งแต่เนิ่นๆดีกว่าครับ
บางอ้อ
และคำถามนี้เนี่ยมาจากพิธีกรสาวสุดน่ารักนะครับ คุณแพรอรุณีนะครับ ที่ถามกันเข้ามาว่าทำไมนะครับ ผู้หญิงเนี่ยถึงไม่มีลูกกระเดือก ลูกกระเดือกนะครับก็คือส่วนที่โปนออกมาตรงกลางลำคอนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเวลาทานอาหารครับ มองเห็นได้ชัดในผู้ชายนะครับ เนื่องจากมีลักษณะเป็นแผ่นสองแผ่นนะครับ เชื่อมประกบทำมุมเป็นชั้นเดียวนะครับ แหลมยื่นออกมานะครับ ส่วนลูกกระเดือกของผู้หญิงนะครับ มีลักษณะเป็นกระดูกอ่อนนะครับ รูปร่างเรียบป้านนะครับ คล้ายใบไม้ทำให้มองเห็นไม่ชัดนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้เข้าใจว่าผู้หญิงเนี่ยไม่มีลูกกระเดือกนะครับ หน้าที่การทำงานของลูกกระเดือกนะครับ ก็คือด้านหน้าของลูกกระเดือกเนี่ยเป็นช่องเปิดเข้าสู่กล่องเสียงนะครับ ในขณะที่กลืนอาหารเนี่ยกล่องเสียงก็จะเลื่อนขึ้นข้างบนนะครับ ส่วนปลายของลูกกระเดือกเนี่ยก็จะเลื่อนลงมาปิดกล่องเสียงไม่ให้อากาศเข้าสู่กล่องเสียงยังไงล่ะครับ
อ๋อ ถึงบางอ้อแล้วค่ะ
หลังจากไหว้ครูเพื่อขอให้สามารถลงไปดำน้ำได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ถึงเวลาลงน้ำกันจริงๆสักทีสำหรับระยะเวลาในการดำน้ำนั้นก็ขึ้นอยู่กับความอึดของแต่ละบุคคลแหละครับซึ่งถ้าสามารถเก็บของได้เยอะก็ขึ้นมาได้เร็วหรือบางครั้งอาจจะต้องลงไปอยู่ใต้น้ำกันครึ่งวันเลยก็มี มา อยู่ได้นานยังกับปลาเลยนะครับนี่
โอ้ยลุงอู๊ดครับนี่พี่สายันลงไปนานแล้วนะเนี่ยจะเป็นชั่วโมงอยู่แล้ว
มันจะธรรมดาครับโดยมากก็ลงแบบนี้แหละครับ
โอ้โห
ครับ
ลงทีนี้ชั่วโมงสองชั่วโมงนี้เลยนะครับ
ครับสองสามชั่วโมงเนี่ยครับ
เมื่องมขึ้นมาได้ก็ต้องเอาของที่หาได้มาเทใส่กะโหลแบบนี้แล้วก็ร่อนร่อนเพื่อให้เศษดินเศษโคลนที่ติดมาถูกล้างออกไปนะครับส่วนของหนักๆก็จะเหลืออยู่ในกะโหลก็ต้องมาลุ้นกันละครับว่าจะเจอกับสมบัติอะไร
นี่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  อุ้ย เยอะเลยนะครับอันนี้เราเรียกว่าเหรียญอะไรลุง
เหรียญรอห้าครับ
เหรียญรัชกาลที่ห้าเลยครับเรื่องเงินพุทธด้วง
ครับ
นี่เหรอ
เงินพดด้วงครับนี่นะครับ
เงินพดด้วงเป็นเหรียญกลมๆอย่างเงี้ยนะ มันเจอเยอะอย่างนี้เลยนะครับคุณลุงอู๊ด
ครับ
เหรียญอย่างเงี้ยได้ประมาณราคาสักเท่าไหร่
อย่างนี้ถ้าไปขายกันจริงๆก็ไม่เกินห้าสิบบาทแต่ถ้าเป็นเงินพดด้วงนี่ก็ถ้าขายกันจริงๆก็ประมาณ สองหมื่น ฝ่า
โอ้สองหมื่นลุงลุงสองหมื่นไม่รอแล้วลงเลยดีกว่า
แม่ คุณโจ๊กเกอร์ของเราก็ไม่รอช้าขออาสาลงไปหาสมบัติดูบ้างงานนี้สงสัยหวังรวยเลยนะครับท่านผู้ชม
โอ้โหมันเงินพดด้วงไงครับ
อันนี้พดด้วงครับ
พวกพดด้วงอะไรตั้งเลยครับเม็ดนี้
เม็ดนี้หลายตั้งเหรอ
ครับผม
ว้าวเจอแล้วลุงผมรวยแล้ว
ล้างซะเอี่ยมเลยคุณลุง อย่างเงี้ยนะครับราคาประมาณเท่าไหร่
ราคาประมาณสามร้อยครับ
ถึงจะเป็นเหรียญพดด้วงที่ใช้แทนเงินในสมัยอยุธยาก็จริงนะครับแต่ก็เป็นเพียงเม็ดเล็กๆเท่านั้นดังนั้นจึงไม่ได้มีราคาค่างวดอะไรมากมายแต่มีความหมายทางด้านจิตใจนะครับแต่ก็ถือว่าโชคดีแล้วสำหรับคุณโจ๊กเกอร์เพราะส่วนใหญ่สิ่งที่ชาวบ้านงมขึ้นมาได้มักจะเป็นเหรียญเงินในสมัยรัชกาลที่ห้าหรือเหรียญรูในสมัยรัชกาลที่แปดนั่นเองเป็นเพราะว่าอยุธยาในสมัยอดีตนั้นเคยเป็นเมืองท่าที่มีการซื้อขายสินค้าทางเรือกันอย่างมากมายนั่นเองนะครับ
เรือสำเภามันไม่สามารถจะเข้ามาได้ มันก็จะต้องมีการขนถ่ายสินค้าจากเรือย่อยสู่เรือสำเภาแล้วก็อาจจะมีวิกฤตการณ์ก็คืออาจจะล่ม เพราะว่ามันมีทั้งน้ำขึ้นและน้ำลง มันมีน้ำหลาก มันน้ำแถวนี้จะเชี่ยวแล้วกว้างมาก เมื่ออับปางสิ่งเหล่านี้ก็ต้องจมลงไปกับเรือด้วย
คำว่าสมบัติอาจไม่ได้หมายถึงสิ่งยิ่งใหญ่เสมอไปนะครับแต่อาจหมายถึงสิ่งเล็กๆที่ไม่ได้มีราคาค่างวดแต่เราเลือกที่จะหวงแหนและเก็บรักษาเอาไว้เพราะเป็นสมบัติที่มีคุณค่าทางจิตใจนั่นเองครับ คำว่ามหาสมบัตินั้นอาจหมายถึงสิ่งที่เลอค่าหายากและก็มีราคาสูงนะครับบางสิ่งบางอย่างอาจต้องตามล่ากันจนสุดขอบฟ้าก็ไม่ได้มาครอบครอง แต่มีมหาสมบัติอีกหลายชนิดครับที่อยู่ใกล้ตัวเรานิดเดียวแต่เราไม่เคยมองเห็นคุณค่าของมันนะครับทั้งที่มันมีค่ามากมายมหาศาลเลยทีเดียวนั่นก็คือสมบัติที่เป็นทรัพยากรทางธรรมชาติของพวกเราทุกคนนะครับที่เราทุกคนควรถนอมและรักษาเอาไว้เพื่อให้ลูกหลานและตัวเราเองได้อยู่คู่กับสมบัติเหล่านี้ตลอดไปครับ ต้อนรับร้อนนี้กับบางอ้อ Good Trip Number Four รักป่ารักช้างฟังเพลงดูดาวเขาใหญ่สนุกสนานกับกิจกรรมมากมายในแบบฉบับบางอ้อพร้อมแขกรับเชิญสุดหล่อตุ้มตามเดอะสตาร์และศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง เล่าเรื่องราววิธีการอนุรักษ์ธรรมชาติอย่างสร้างสรรค์และความประทับใจของคุณกับเพื่อนซีคู่รักหรือครอบครัวพร้อมส่งรูปถ่ายทำท่าบางอ้อในแบบฉบับของคุณเอง พบกันใหม่วันเสาร์หน้าบ่ายโมงครึ่งโมเดิร์นไนน์ทีวีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บางอ้อสัปดาห์หน้าห้ามพลาด
ไม่มีอะไร ไม่ว่าจะเดินทางตรงทางอ้อมจะทางไหนอยากจะไปให้ถึงบางอ้อ
โอ้ อืม เนี่ยของเก่าแน่นอน แล้วอันนี้ที่แปลกกว่าเพื่อนเลย
ไอ้นี่มันเป็นหัวลูกปืนตะกั่ว ครับ
สมัยไหนเนี่ย
ก็สมัยเราเนี่ยครับ
ผมต้องส่งมาให้หมอพรทิพย์
ใช่
พิสูจน์แล้วอันนี้
ใช่ครับผม
ใครไปยิงกันแถวนี้คุณลุง